สวัสดีครับวันนี้ พบกับรายการพาเลาะเราจะพาไปเลาะอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ระหว่างทาง เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ พบกับคุณบุญมีเธอหิวข้าวแวะซื้อของกินที่ตลาด ได้หมูปิ้งมาให้เธอสี่ไม้พร้อมกับติบข้าวกับติบบักใหญ่ เธอกินอย่างอร่อย เธอไม่เหลียวมองอะไรเลย ต่อให้วิวข้างทางจะสวยแค่ไหน เธอก็ยังสนใจกับการกิน เธอยังสวบ เธอยังสวบเข้าไป เธอไม่สนใจที่จะมองกล้อง เธอพิจารณารสชาติ เธอยิ้มเพราะมันอร่อยมาก Very good ผมบอกแล้ว การกินของเธอนั้นมีความสุขเหลือเกิน เรายังเทินกันไปต่อเรื่อยๆ ชมวิวทิวทัศน์ข้างทาง ระหว่างทางก็จะเห็นนะครับ เราก็จะพบกับ รถมากมาย พบกับร้านค้าที่ขายข้างทางพบกับเด็กน้อย พบกับทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้แม่สาวน้อยเราได้ผ่าน ร้านขายของ เครื่องจักสาน แต่ก่อนจะเยอะมากแต่ทุกวันนี้ แทบจะไม่เหลือแล้ว เพราะเศรษฐกิจไม่ดี เท่าที่เหลืออยู่ก็จะมีล้อมแหลมแค่ไม่กี่ล้าน เมื่ออะไรเปลี่ยนไปมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อีกสถานที่เราจะผ่านคือนปคนาแก สถานที่นี้ แต่ก่อนจะมีนกเป็ดน้ำ บินมาหนีหนาวจากไซบีเรีย แต่ทุกวันนี้มันไม่มาแล้ว เพราะมันกลัวไข้หวัดนก มามันต้องกักตัวสิบสี่วัน แต่คุณบุญมีก็ยังกินไม่หยุดไม่หย่อนคุณบุญมีกิน กินลูกเดียว ระหว่างทางที่ไปดงหลวงนั้นเราต้องขึ้นเขา เรียกว่าภูพานน้อย เส้นทางก็จะมีความคดเคี้ยวเล็กน้อย เราต้องใช้ความระมัดระวังด้วยความเร็วที่ไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาที่เราเดินทางนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นรถก็จะเยอะนิดนึง เพราะเป็นเวลาที่ทุกคนกลับบ้าน บรรยากาศสองข้างทาง เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำแต่เราไม่มีเวลาแวะ เราก็จะผ่านไปเราโค้งซ้าย โค้งขวา เราใช้ความเร็วด้วยความระมัดระวัง มีรถสวนลงมา เราก็ต้องโค้งอย่างช้าๆเราไม่ต้องรีบเพราะเราไม่รีบไปไหน เราชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปเรื่อยๆ วิดีโอคลิปนี้ก็ใกล้จะจบลง เราขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้รายการพาเลาะ จะกลับมาใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ กันด้วยนะครับ